สวัสดีครับผมโจ้นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่บริเวณรอบวัดพระแก้วและจะสำรวจอุโมงค์ทางลอดมหาราชที่เพิ่งเปิดให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวได้ใช้บริการ ด้านในจะสวยงามแค่ไหนจะมีอะไรบ้างที่น่าสนใจ เชิญชมกันได้เลยครับ เปิดบริการ 8 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นนะครับ ผมก็จะพาเพื่อนๆไปสำรวจกันได้แล้วนะครับ บันไดเลื่อนเป็นบันไดเลื่อนอัตโนมัติ เรากำลังลงไปแล้ว อุโมงค์มหาราชเกต 1ครับกทม.นะครับ เปิดอุโมงค์ทางเดินลอดมหาราชแก้ไขปัญหาจราจร เพื่อรองรับนักท่องเที่ยว เพิ่มความปลอดภัยในการสัญจรนะครับ ซึ่งจุดนี้เองประชาชนก็สามารถเข้าเยี่ยมชมสถาปัตยกรรมอันงดงามได้ และภายในอุโมงค์ก็มีการจัดนิทรรศการให้ความรู้ถึงที่มาที่ไปของการก่อสร้างด้วยนะครับเดิมทีตรงนี้ก็เป็นกำแพงเมืองเก่าและป้อมอินทรรังสรรค์นะครับ ซึ่งทางเดินลอดอุโมงค์ใต้ดินถนนมหาราชนี้มีระยะทางรวมทั้งหมด 90 เมตร มีความลึก 4.7 เมตร มีโถงทางเดิน มีห้องน้ำชาย ห้องน้ำหญิง มีทางขึ้นลง 2 จุด ซึ่งทั้ง 2 จุดเป็นบันไดเลื่อน พื้นที่ทั้งหมดประมาณ 1,043 ตารางเมตร มีระบบปรับอากาศ มีแสงสว่างและเสียงเพลง รวมทั้งปรับภูมิทัศน์บริเวณโดยรอบด้วยครับตรงนี้ก็เป็นข้อมูลของป้อมอินทรรังสรรค์และกำแพงเมืองนะครับ เชิญชมกันได้เลยมาผมก็จะพาเพื่อนๆนะครับ เดินชมกันต่อ เราก็เดินกันต่อไปเลยนะครับ ตรงนี้ก็ผมก็ได้เห็นทางขึ้นแล้วนะครับ แต่เผอิญผมเอะใจเอ๊ะทางซ้ายคืออะไรผมก็เลยลองเดินไปดูสำรวจดูนะครับว่ามีอะไรเราลองเดินกันดูมีอะไรบ้าง ตรงนี้เป็น ห้องน้ำนะครับอันนี้ห้องน้ำหญิงห้องน้ำชายนะครับแล้วก็สำหรับผู้พิการด้วย ผมก็ขึ้นมาอีกฝั่งหนึ่งเรียบร้อยนะครับ ผมจะสำรวจบริเวณรอบๆเป็นยังไงบ้าง มีร้านค้ามีร้านอาหารนะครับ มีการปรับภูมิทัศน์ ค่อนข้างจะสวยงาม ผมดูอีกฝั่งหนึ่งเป็นยังไงบ้าง โอ้บรรยากาศก็ดู โล่งๆสบายๆนะครับซึ่งอีกฝั่งหนึ่งก็เป็นทางที่ผม ลงมานะครับแล้วก็มาโผล่ขึ้นอีกฝั่งหนึ่งตรงนี้นะครับ ผมก็ เดินมาสำรวจ ตรงนี้ต่อนะครับว่ามีอะไรบ้างผมก็เดินต่อไป อ๋อตรงนี้ก็เป็นท่าเรือนะครับเป็นท่าเรือท่าช้าง นะครับ อ๋อก็จะ นั่งเรือจาก แม่น้ำเจ้าพระยามาสามารถมาลงตรงนี้ได้เลย ผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะเนี่ย แล้ว ผมก็จะพาเพื่อนๆมาสำรวจบริเวณแถวนี้บ้างมีการปรับภูมิทัศน์ที่สวยงามมีการวางกระเบื้องที่สวยนะครับ มีเรือผ่านพอดีเลย วันนี้อากาศเย็นครับ จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ขอขอบคุณสำหรับการรับชมของช่อง Joe go together สำหรับวันนี้ขอบพระคุณครับ